ตอนหาเสียงไม่เลือก3 ป.ไม่มีทางที่จะร่วมกันอย่างนั้นอย่างนี้พูดร้อยแปดพันเก้าคนที่มีอำนาจในบ้านเมืองเขากลัวก้าวไกล พอหลังเลือกตั้งดันได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่ง มันเลยผลักให้คนที่อยู่เบื้องหลังพรรคการเมืองทั้งหลาย รวมหัวกันเล่นงานก้าวไกลดีลมันจึงเกิดได้ง่าย คนอย่างคุณทักษิณเนี่ยจะคิดถึงตัวเองสูงมากจะดีลอะไรก็ตามอันหนึ่งที่ต้องได้ต้องไม่ติดคุกและเผลอๆต้องมีน้องสาวด้วย คือคุณต้องเข้าใจว่านโยบายของก้าวไกลที่ประกาศออกมาเนี่ย มันคุกคาม มันทำให้คนสี่กลุ่มรู้สึก กลัวรู้สึกไม่สบายใจ ก้าวไกลประกาศชัดเจนว่าจะปฏิรูปกองทัพกองทัพมีที่ดินมากมายนะแล้วก็มีธุรกิจมากมายแล้วก็กลายเป็นธุรกิจนั้นทำแล้วผลของธุรกิจมาเป็นสวัสดิการของทหารทั้งหลายมันทุบหม้อข้าว กลุ่มที่สองก้าวไกลประกาศว่าทำลายระบบการผูกขาด ประเทศไทยเนี่ยทุนผูกขาดเนี่ย มันเยอะ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานเหล้ายาปลาปิ้ง อุปโภคบริโภคมันมีการผูกขาด กลุ่มที่สาม ก้าวไกลก็บอกว่าจะเลือกตั้งผู้ว่า จะกระจายอำนาจ ออกสู่จังหวัด คุณคิดว่าราชการเขา happy หรือครับทุกวันนี้เขามีส่งคนของเขาอยู่ในจังหวัดต่างๆกระทรวงมหาดไทย ส่งคนไปเป็นผู้ว่า กระทรวงสาธารณสุขคนส่งคนไปเป็นสาธารณสุขจังหวัดกระทรวงเกษตรส่งคนไปเป็นเกษตรจังหวัดตำรวจก็จะอยู่ทุกจังหวัดและทุกคนก็ยึดโยงกับส่วนกลางเพราะฉะนั้นส่วนกลางก็มีอำนาจ และกลุ่มที่สี่ เขาก็จะปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วย เพราะฉะนั้นพวก royalist ทั้งหลาย ก็ไม่ happy ทั้ง4กลุ่มเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าตัวเองถูกคุกคามพอหลังเลือกตั้ง ดันได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่ง150กว่าคะแนน มันเลยผลักให้คนที่อยู่เบื้องหลังพรรคการเมืองทั้งหลาย เขารวมหัวกันเล่นงาน ก้าวไกล ตอนนโยบายยังไม่ทันเลือกตั้ง ทีแรกก็เข้าใจว่าเพื่อไทยจะชนะก้าวไกล มันก็มีการดีลกันไว้ชั้นหนึ่งแล้ว ว่าตกลงจะทำยังไง แต่พอ ก้าวไกลมาชนะเพื่อไทย โอ้ตอนนั้นคุณก็จะเห็นว่ามันชะงักไปหมดเลยชั่วคราว ดีลมันจะต้องดีลกันอย่างมากมาย ทักษิณบินมา ฮ่องกงแล้วยังไม่กล้าเข้ามาต้องขอเลื่อนเวลามาประเทศไทยคุณจำไอ้ช่วงนั้นได้ใช่ไหม ช่วงนั้นอะ ดีลเนี่ยแต่ว่าเมื่อมันมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงมันกลัวจะไม่ลงตัวมันต้องตรวจสอบกันผมคิดว่าคุณจะต้องเข้าใจว่า คนอย่างคุณทักษิณเนี่ย จะคิดถึงตัวเองสูงมาก จะดีลอะไรก็ตาม อันหนึ่งที่ต้องได้ต้องไม่ติดคุกทำไงก็ได้จะเรียกว่ารับโทษก็ได้แต่ต้องไงก็ต้องไม่ติดคุก และเผลอๆต้องมีน้องสาวด้วย และก็เรื่องสมบัติพัสถานก็ได้คืนมาเยอะแยะแล้วอันนั้นก็ส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นไอ้ดีลเนี่ย มันก็เลยเกิดขึ้น ถามว่าถ้าตัวละครคุณดูว่าพรรคเพื่อไทย กับพรรคพลังประชารัฐ พรรคนู้นพรรคนี้ที่ไปร่วมกันเนี่ย อันนั้นดูชั้นเดียว แต่คุณต้องดูเบื้องหลังพรรค เบื้องหลังพรรคทั้งหลายเนี่ย หนีไม่พ้นคนสี่กลุ่มที่ผมพูดตั้งแต่ต้นใช่ไหม คุณคิดว่าทหารเขาจะรู้สึกยังไงว่าในเมื่อถ้าก้าวไกลบอกว่าคุณจะปฏิรูปกองทัพอย่างนั้นเนี่ยจะทำกองทัพให้เล็กลงทรัพย์สินของกองทัพต้องเป็นทรัพย์สินของกรมธนารักษ์ของประเทศ คุณคิดว่าเขาจะนั่งเฉยๆอะไรครับคุณคิดว่านายทุนผูกขาดทั้งหลาย เจ้าสัว คนร่ำรวยเป็น พันเป็นหมื่นล้านเขาจะนั่งเฉยๆงั้นนะครับ คุณคิดว่าราชการ เขาจะนั่งเฉยๆนะครับคุณคิดว่า royalist เขาจะนั่งเฉยๆนะครับภาพเนี่ยเขาจะไม่แสดงออกอะไรทั้งสิ้นเลย แต่เบื้องหลังเนี่ยก็อยู่ที่พรรคการเมืองทั้งหลายใช่ไหม ผมถึงบอกว่าก้าวไกลก็เลยถูกลุม ก้าวไกลก็ใจร้อน หลายคนวิเคราะห์ว่าก้าวไกลอุดมการณ์เนี่ย ที่เขาหยิบขึ้นมามันถูก ไม่ว่าจะเป็นปฏิรูปกองทัพไม่ว่าจะเป็นทำลายการผูกขาด คนก็จะเห็นด้วยกันเยอะแต่ว่าคุณไม่เอาเพื่อนเลยพูดตรงๆสี่กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ครองอำนาจในบ้านเมืองคุณล่อหมดเลย <laughs> พร้อมๆกันเนี่ย คุณก็ถูกลุมสิครับ วิธีลุม ก็ภายใต้โครงสร้างที่มีการเลือกตั้งก็ลุมด้วยการเลือกตั้งแหละครับพรรคการเมืองก็ลุมจับมือกันจัดตั้งรัฐบาลคุณมาที่หนึ่งคุณจะตั้งไงคุณก็ตั้งไม่ได้ คุณก็เห็นแล้วมันก็เป็นอย่างนี้
มันจึงเกิดการจับมือของคนที่ตอนแรกเราอาจจะไม่คิดว่าเขาจับมือกันได้
เพราะเป็นศัตรูร่วมไงครับ ถ้าไม่มีศัตรูร่วม ต่างคนต่างก็ชิงกันต่อไป ชิงดีชิงเด่นชิงอำนาจชิงผลประโยชน์กัน แต่พอมีศัตรูร่วม ไอ้คนที่อยู่เบื้องหลังเอาพรรคเพื่อไทยนี่มีเบื้องหลังไหมมีทุนอยู่เบื้องหลังไหมพลังประชารัฐมีทุนอยู่เบื้องหลังไหมทุกพรรคเลยนะ มีอำนาจอยู่เบื้องหลังไหมดีล มันจึงเกิดได้ง่าย เพราะมันมีศัตรูร่วม เมื่อดีลมันเกิด คุณก็จะเห็นว่า คุณทักษิณแทนที่จะ เลื่อนเวลากลับบ้านมาถึงจุดหนึ่งอ่ะมาลงตัว เวลาที่มาก็เป็นเวลาที่พอๆกับที่ตั้งรัฐบาลคุณเศรษฐาเวลาใกล้กันเลยใช่ไหมเพราะลงตัวแล้ว ไม่มีดีลอะไรล่ะครับที่ยอมให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดได้ประโยชน์ฝ่ายเดียว อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าโอ้โห คุณได้ไปเกือบหมดทุกอย่างแล้วเป็นดีลที่ผมจ่ายคุณอย่างเดียวเลย คุณจ่ายมั่งสิ เพราะฉะนั้นเขาก็จับตาดูว่า ถ้าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมันน่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงก่อนวันที่ 11 พฤษภาคม